โรงเรียนอนุบาลห้วยกระเจา เดิมชื่อโรงเรียนวัดห้วยกระเจา ตั้งอยู่เลขที่ 261 หมู่ที่ 3 ตำบลห้วยกระเจา อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ก่อตั้งเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2465 นับถึงปีปัจจุบัน มีอายุ 98 ปี 10 เดือน มีเนื้อที่โดยรอบ 22 ไร่ ตราประจำโรงเรียน เป็นรูปอักษรออ่างสามเหลี่ยม มีดอกบัวอยู่กลางอักษร มีความหมายว่า ดอกบัวสีชมพู เป็นดอกไม้ที่สูงค่า นำมาบูชาพระพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเปรียบได้กับเด็กซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่า สัญลักษณ์ออ่างหมายถึง โรงเรียนอนุบาลที่จะช่วยกันดูแลอุ้มชูนักเรียนที่มีคุณค่านั้นให้ก้าวหน้าต่อไป สีประจำโรงเรียน สีเหลือง สีดำ สีเหลืองหมายถึง ความสามัคคี มีคุณธรรม มีวินัย สีดำหมายถึง มีความขยัน มีความอดทน มีความพยายามจนประสบความสำเร็จ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นสามัคคี รู้หน้าที่ มีคุณธรรม ปัจจุบันมีนักเรียนรวม 223 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการณัฐพล ดำรงฤทธิ์ ด้านการเรียนการสอน มีการจัดการเรียนการสอนเป็น 2 ระดับคือ 1. การจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึง 3 กำหนดให้มีหลักสูตรโรงเรียนอนุบาลห้วยกระเจา ระดับปฐมวัย พุทธศักราช 2546 เป็นการเฉพาะ มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นการเสริมสร้างพัฒนาการของผู้เรียนตามวัย 2. การจัดการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 และมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นการจัดการศึกษาตามหลักสูตรโรงเรียนอนุบาลห้วยกระเจา พุทธศักราช 2553 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โรงเรียนอนุบาลห้วยกระเจา ได้รับรางวัลที่ภาคภูมิใจ ในปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 ดังนี้ รางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน ดี ระดับประเทศ จากกองทุนโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนระดับประถมศึกษา รางวัลจากการประเมินนโยบาย 12 ประการ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 2 นโยบายข้อที่ 11 ด้านฝึกปรือความพร้อมปฐมวัย ได้รับรางวัลเหรียญเงิน โรงเรียนมีการบริหารและการจัดการศึกษา ให้พัฒนาปรับปรุงโรงเรียนให้มีมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ด้านอาคารสถานที่ ให้มีความสะดวก สะอาด ร่มรื่นและปลอดภัย เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้และพักผ่อน นอกจากนี้โรงเรียนอนุบาลห้วยกระเจา ยังได้รับความร่วมมือจากชุมชน ในการสร้างอาคารอเนกประสงค์ โดยได้รับการสนับสนุนจากเจ้าอาวาสวัดห้วยกระเจา มอบเงินบริจาคเพื่อต่อเติมอาคาร สร้างห้องเรียนเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาท และได้รับบริจาคจากคุณสุเวช สินสถาพรพงศ์เป็นจำนวนเงิน 50,000 บาท เพื่อต่อเติมสร้างห้องเรียนให้กับนักเรียน ในด้านวิชาการ โรงเรียนอนุบาลห้วยกระเจา ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ PLC เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ ให้เกิดขึ้นในตนเองด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านสื่อหรือกิจกรรมการเรียนรู้ ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ กระตุ้นหรืออำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีความหมาย และนำไปใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนอนุบาลห้วยกระเจา ได้ตระหนักถึงการปลูกฝังให้เยาวชน รักและภูมิใจในความเป็นไทย โดยการเรียนรู้อนุรักษ์นาฏศิลป์ไทย อันเป็นศิลปวัฒนธรรมของชาติ โดยนักเรียนเรียนรู้ในสาระวิชาศิลปะ และฝึกปฏิบัติจนสามารถเผยแพร่ผลงาน และส่งเข้าร่วมการแข่งขันในระดับต่างๆ ได้รับเกียรติบัตรยกย่องจากหน่วยงานต่างๆ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนอนุบาลห้วยกระเจา จัดการศึกษาให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม รักความเป็นไทย น้อมนำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาก้าวไกลไปกับไฮเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เน้นการบริหารงานเชิงระบบที่มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ และแก้ไขปัญหาร่วมกัน ทำให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในทุกๆด้าน